สวัสดีครับผมผมก็ผมซองแมทธิวพอกะเทินนะครับผมมื่อนี้ผมมันวาดรูป ไปให้เซอร์ไพรส์วันเกิดไอเบียร์พร้อมพงษ์ครับผมมื่อนี้เป็นวันเกิดไอเบียร์พร้อมพงษ์นะครับผมวันเกิดเล่าโอ้ยแต่ว่าเกิดจักปีละจำไม่ได้แต่ว่าเราเกิดนะครับผมเกิดปีนี้ผมก็เลยแบบ มีความไปเซอร์ไพรส์เพื่อนครับผมเซอร์ไพรส์อีหยังเตี้ยนี่เลยครับผม นี่ครับผมผมวาดพระพิฆเนศครับผม เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้อยู่อ่า ทึ่งรถไอเบียนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปงานนำกันไอ้มันเด็กครับผมก็เลยได้ครับรถเพิ่นมาหอครับ แม่น่ะไปที่นี่สิสิไปหาเพิ่นอยู่บ้านนะครับผมสิไปเซอร์ไพรส์พร้อม รอติดตามนะครับผมเดี๋ยวขับรถก่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านไอเบียร์แล้วเด้อครับผม ครับผมตอนนี้ก็ใกล้ฮอดบ้านไอเบียร์แล้วเด้อครับผม ก็คือว่า อ่า แบบ เลาสิเป็นจั่งใด <laughs> ผมก็บ่รู้คือกันนะครับผม สิขับรถมาสิฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะบอกว่า ตื่นเต้นนะครับผม ตื่นเต้น ผมแบบบ่ได้วาดรูปโดนแรงครับผม โดนแบบโดนเลยล่ะครับ เพราะว่าปกติผมก็วาดบ่ค่อยเป็นอยู่แล้วจั่งซี้นะครับ แต่ว่าผมตั้งใจวาดให้เลาจั่งซี้นะครับ แม่นครับผม แล้วบัดทีนี้ อั่น ก็คือ ส่ำอ้ายชายผู้หนึ่งครับผม วาดให้เลาครับผม แม่น บ่ค่อยได้วาดให้ไผ ครับผม เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งว่าเลาสิเป็นจั่งใดนะครับผม ผม อั่น วาดบ่ทันเดะมื้อนี้ผมวาดบ่ทัน เพราะว่า อั่น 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 แบบ เกือบบ่แล้วอะ เพราะว่าตื่นสายมื้อนี้ มันเหลือน้อยเดียว เพราะว่าไปงานกับอ้ายก็บ่ได้วาดมื้อวานนะครับผม เหลือน้อยเดียวเท่านั้น ก็เลยว่า มื้อเช้าก็เลยต่อให้มันเสร็จคราวเดียว ตื่นสาย มาสายพร้อม มาเฮ็ดงานสายพร้อม <laughs> อ้ายเลาบ่จ่มเดะ อ้ายเลาบ่จ่มเดะ นะครับผม ฮอดบ้านเลาแล้วนะครับ ไสล่ะ ฮอดบ้านเพิ่นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวโทรบอกเพิ่นนะครับ เปิดบ้านให้ก่อนเด้อครับผม เปิดบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว สิมาลุ้นกันว่า เราสิมาลุ้นกันว่าอ้ายชายเราสิเป็นจั่งใดนะครับผม มีรถอ้ายชายผมเดะล่ะ เราสิมาลุ้นนะครับ เพิ่นสิเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้เบิ่งทรงคือสิอยู่หลังบ้านว่าซั้น กำลัง เฮ็ดแนวกินว่าซั้นผม กินข้าวก่อนไปงานว่าซั้นครับเพิ่นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่น นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาของก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับผม รูปวาดครับผม ว้าย สะออนรูปวาด ล็อกรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับ เพราะว่า บ่รู้ว่าอ้ายเพิ่นไปไส ครับผม เอิ้นกินข้าวแล้วครับผม เดี๋ยวนะ ไอ้สวัสดีครับ
ครับ
เย้
ครับ
เย้สวัสดีครับ
มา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 
ครับผม
Happy birthday to you
เอา
มาเย
ใส่มาเสียงนั่นมาได้
้
วาด
อ่ะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยวาดรูปมาให้เด้นี่ วาดรูปมาให้เด้นี่
โอ้
ผมวาดแล้วมาหันกันเลยมาซะ
ครับ อันนี้
อันนี้คือเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้กันสองคนว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ให้หน่อยว่าสัน
โอ้
เตรียมต่างฝ่ายต่างเตรียมกัน
อันนี้ เออ อันนี้อิหยังนี่น้อง
งานนะครับ
พระพิฆเนศ
ผมพระพิฆเนศบ่ได้วาดโดนเติบเลยเนี่ยผมก็เลยแบบจักสิวาดหยังแบบว่ามันเกี่ยวกับแบบการแสดงเทพอิหยังจั่งซี้เกี่ยวกับงานจั่งซี้นะ
ใช่
โอ
ครับ
เมื่อวานมีแค่
ก็เลย
้
ลายเส้น
ผมก็เลยวาดให้
เนี่ยโอ้รายการรายการเอ้ยคือวาดคือเฮ็ดดีแท้วะเบิ่งครับ
โอ้ ซื้อมามื้อก่อนนี่ก็เลยวาดมื้อวานกับมื้อนี้สองมื้อครับ
เออ ว่าอันนี้วาดเอาตินะฝีมือล้วนๆเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ว่านี่ครับฝีมือแมทธิวพอกะเทินครับ
จั่งว่ามา Happy birthday ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
อืม เออ น้องชายเฮ็ดให้โอ้ ขอบคุณหลายๆพรใดประเสริฐก็ให้กลับไปหาน้องนั่นล่ะอืม
สาธุครับ
ครับ
อ๋อ
เอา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 กินข้าวกินข้าว เอา
โอเคครับผม
ครับ โอ้
ใส่สุติหักค่ะ
อืม
เพิ่น
แม่นครับ เพิ่นเอาของขวัญ
หันกันเลยมาจ้า
ครับ อันนี้
อันนี้คือเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้กันสองคนว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ให้หน่อยว่าสัน
โอ้
เตรียมต่างฝ่ายต่างเตรียมกัน
อันนี้ เออ อันนี้อิหยังนี่น้อง
แม่นครับ
พระพิฆเนศ
ผมพระพิฆเนศบ่ได้วาดโดนเติบเลยเนี่ยผมก็เลยแบบจักสิวาดหยังแบบว่ามันเกี่ยวกับแบบการแสดงเทพอิหยังจั่งซี้เกี่ยวกับงานจั่งซี้นะ
ใช่
โอ
ครับ
เมื่อวานมีแค่ลาย
ก็เลย
้
เส้น
ผมก็เลยวาดให้
เออ โอ้รายการรายการเอ้ยคือวาดคือเฮ็ดดีแท้วะเบิ่งครับ
ซื้อมามื้อก่อนนี่ก็เลยวาดมื้อวานกับมื้อนี้สองมื้อครับ
เออ ว่าอันนี้วาดเอาตินะฝีมือล้วนๆเลยแม่นบ่
แม่นครับ
ว่านี่ครับฝีมือแมทธิวพอกะเทินครับ
จั่งว่ามา Happy birthday ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
อืม เออ น้องชายเฮ็ดให้โอ้ ขอบคุณหลายๆพรใดประเสริฐก็ให้กลับไปหาน้องนั่นล่ะอืม
สาธุครับ
ครับ
อ๋อ
เอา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 กินข้าวกินข้าว เอา
โอเคครับผม
ครับ โอ้
ใส่สุติหักค่ะ
อืม
เพิ่น
แม่นครับ เพิ่นเอาของขวัญวันเกิดมามอบให้นี่ เพิ่นวาด
เมื่อวานนี้ยังเป็นลายเส้นที่แบบยังไม่มีสีไม่มีอะไรเลย
แม่นครับฟ้าวแรง
ป๊าดคือคักแท้วะเออ ศิลปะเนาะ
ได้นอนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ศิลปะแบบไร้ขอบเขตอีหลีหัวพระพิฆเนศเดี๋ยวเอาไว้นี่นะครับหน้าโทรทัศน์ครับ เอาเอานี่มานั่งพี่มานั่งพี่ถูกใจอยู่
ถูกใจบ่นี่ถูกใจบ่นี่ แต่ว่าของอยู่เทิงรถ